แตกไปเลย
ค่ายอ้ออะไรพิษอ้อพิษอ้อกันละ
แมนค่ายอ้อมันแมนมันเป็นค่ายอ้อพี่น้อง
เพิ่นว่าให้เอา
แมนเพิ่นบ่ให้เอา
แต่ส่วนใหญ่นะก็ผิดกันทั้งนั้นแหละที่มีปัญหากันนะก็คือไปร่วมแม่เล็กแซกกันแล้วกัน
แมน อ่าฮะ
มาเรื่องตึงตังแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงเรื่องทั่วไปของ
มันสิเป็นอันนี้อยู่แล้วแมน
ทุกๆวงซึ่งมันเกิด
มันมี ซึ่ง
ขึ้นจริง
ในหนังน่ะใช่เลยแบบที่เพิ่นแสดงมาน่ะมันมันแมนแล้ว
ความจริงเลยที่เกิดขึ้น
แมนเพิ่นเอาเพิ่นแค่ยกขึ้นมาให้คนได้เห็นมากขึ้น ที่เอามาสร้างหนังก็คือทำให้คนได้ล่วงล่วงเข้าไปลึกว่าภายในวงมันเป็นแนวใดเป็นมาจังใดจังสิมาซื้อว่าค่ายอ้อเป็นตั้งขึ้นเป็นหยังต้องไหวคู่ไหวค่ายหมอลองหมอลำเป็นหยังคือมีคู่มีค่าย
อืม เอองาน งานแล้วบัดนี้ไล่ไล่นี่คุณจุนีระบทเป็นอีหยังคะ
อ่าเป็นผู้ประกาศข่าว
<laughs> ผู้ใดอยากเป็นคุณจุนีเป็นผู้ประกาศข่าว คุณจุนีอ่านบทแล้วรู้สึกยังไงคะ
เอ่อ
เซอร์ไพรส์หน่อย
รู้รู้สึกว่าอ่า มันเป็นอีหยัง อันหนูเคยไปเห็นในส่อง ติ๊กต็อก ส่องหนึ่งเด้ที่ว่าว่าบอกข่าวไปน้ำแล้วก็หัวกวนกันไปน้ำมานะแบบไอ้มันเลย
เออ เอ้ย
teaser เนี่ยแบบเหมือนดูหนังหนังใหญ่แบบว่า
เออเพราะเราทำเราเราทำเราทำมา
ยำหนังจีน
teaser แบบไม่มีเสียงแล้วรอบนี้เราก็ทำแบบมีเสียงเพราะว่า
อ๋อ
ก็ทำเราจริงเราทำได้หลายแบบเวลาเรามีเวลาเยอะขึ้นเราก็ทำเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
ซึ่งการที่จะสะท้อนสังคมมันเป็นเรื่องดีเพราะว่าการหาเรื่องเตือนอ่ะคนบ่เสพข่าวเด้เนาะเนี่ยแบบว่า
อืม คนไม่ดูก็ไม่ดูนะคนยังไม่หัวว่าคอมเมนต์ลบกันไหม
คนไม่ดูข่าวใช่ บางบางตัวหนูยังตามไม่ทันเลยว่าเอ้ามันมีข่าวแบบนี้อยู่บ่ แล้วก็แบบว่าส่วนมากอ่าวัยรุ่นเนาะคนที่บ่ค่อยอยากเบิ่งข่าวถ้าไม่เป็นข่าวประเด็นร้อนจริงๆเขาก็จะไม่ดูแต่ว่าเนี่ยเรายกแบบประเด็นในสังคมขึ้นมาพูดว่ามันเป็นแบบไหน
ยูรีพี่หนุ่มเนี่ย
โดยประมาณ แต่ถามว่าอ่าหลายๆคนเพิ่นก็ย่านแบบว่าเอ้าเฮามาแสดงจังซี่แล้วย่านมันแบบว่าเกิดประเด็นดราม่าอีหยัง
การแสดงคือแสดงครับ
ครับผม มันไม่ได้
คุณนะครับ
จ้า มาอยู่ไกลกันแล้วก็สิ
มา มึงแรกมากติมึงเข้าซ้อมเหรอ มันไก่อยู่
จากสด
ขัดได้ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวขึ้น
ฮะ
มาอยู่
รอดูอนาถาปณี
เเลิศ
ใครอ่ะ
ซี่แก
ชอบกินข้าว
พี่แกมเหรอ
กินดึกนะค่ะแบบว่า
บ่ที่ว่าหยัง
พอดีสอบแล้วก็
ขนาดไม่กินนะแค่
ประมาณตีสอง
อนาถาปณี
สอบแล้วก็
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวบอกแม่ฮักไปว่าประมาณ
ค่าดิบนะลูก
วันนี้เท่านี้จัดให้ลูกๆ
น้ำเบิร์ดเดีย
เอาแต่หนา
ได้ไหม
น้ำบ้านเอาลง
วันวันนี้นะตีสองแต่ว่า
เราสู้กินยังไงน้ำไม่กิน
ถ้าไปซื้อ
จะประมาณนี้เติมแต่ว่าเราจะทำการแสดงเราจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
คือจังสวน เบิ่งคือจังสวน
จะกินแค่แค่ช่วงแรก
เนี่ย
เหมือนเหมือนวันนี้ค่ะ
สคริปต์วงใหญ่ออกนะสคริปต์วงใหญ่ปีตุลาน่ะออกแล้วนะ
พ่อพ่อถึงว่า
กูกูช้าทำเพลงแบบบึ้ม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 
ร่วมกันแล้วมันกินเบิร์ดเราพออย่างเงี้ยค่ะก็มันรู้สึกว่ามันกินเบิร์ดเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้งแม่ฮักไปว่าตีสองเนี่ย
กินข้าวกับกาแฟพี่น้องไม่สั่งก็ได้ กินข้าวกับกาแฟ
ตีสองนี่แม่ฮักจะจัดให้ให้น้องไหม
บัตร
ไป สอง
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทฝ่าย เอฟ ซี ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับรอบนี้นะครับ ได้น้อยได้มากไม่ซีเรียสเพราะว่าเราตั้งใจทำแล้วเรามีจุดจำนงของเราตั้งใจทำแล้วได้หน่อยได้ร้ายกับซาง
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญร่วมกับโตเกียวเฮากะซื้อบัตรจองตั๋วช่วยกันหน่อยนะคะ
เฮ็ดคือเก่า แม่นบ่ได้ต้นทุนมันก็ต้องโจกก็ต้องเฮ็ดก็พี่น้องพอตั้งใจเฮ็ดแล้ว บ่ซีเรียสได้พี่น้อง คู่จวนนี่เอายาดมไปดมชั้นเนี้ยนี่
อันนี้ค่ะ
ยาดมบอสบิ๊กที่จะผลิตเร็วๆนี้เป็นตัว test
อันนี้ใช่ไหมคะเอ้า
แม่แม่ได้ยังแม่บิ๊กกี้ได้ยัง
บอสว่าหนูเฒ่าติคืออย่าดมยาดม
บอล่ะอันนี้บอกินเถ่าอันนี้เป็นกลิ่นของวัยรุ่น
ว่า
อะไรแม่
ยาดม
จะให้คนที่แบบว่า บ้านของ เอฟ ซี เอ ไทยเราดมก่อน
ตัว tester เหรอ
สิบล้านชิ้นมันเหลือมาขายเนี่ย ดมไปเรื่อยแล้วแล้วคุณจะคุณจะหยุด
Morning Fresh
คุณจะหยุดดมไม่ได้ หอมหอมหอม
หนูเคยอัน ซื้ออยู่ในเซเว่นไหม สีเขียวอ่ะ
เออมันต้องมา มันมีหลายแบรนด์
เป็นว่า
อืม
หนูก็ดมตลอดจนเมิดกิน
อันนี้ลองดมดูไปเรื่อยนะแล้วคุณจะแล้วก็ค่อย feedback บอยว่าเป็นยังไง
บอสดีโอบอกว่าเสื้อแพงค่ะ
มันมีแฮง
ใครบอกเสื้อแพง เดี๋ยวเบิ้งซื้อของไอ้เกียร์เกียร์อะไรก็หัน
ส่งสลิปเข้าบ้านโตเกียวหน่อยนะจ๊ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะเหมือนกับที่บอสแจ้งไว้ใช่ไหมคะว่าหากค่าใช้จ่ายค่าเช่าสถานที่ยังเรียบร้อยแล้วก็จะไปช่วยพี่ๆอีสานใต้นะคะแล้วก็ ไปสนับสนุน
เดี๋ยวเราจะมีเราจะมียกคอนเสิร์ตไปนู่นด้วยไปไปเรียนให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง
ใช่ไหมคะ อุ้ยเลือด
เออเพราะว่า เพิ่นกับบ่มีหยังเบิงเนาะผู้เฒ่าบ่มีหอดทีวีเบิง
แมน
เพิ่นไปเล่นโทรศัพท์ผู้เฒ่าเด้เพิ่นก็นั่งเล่นนั่งหยังไปถามือถาเล่นไปเราก็จะไปสร้างความสนุก
ใช่
ให้กับ
ใน
ผู้สูงวัยแล้วก็เด็ก
ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดเราก็อยากให้ผ่อนคลาย
ๆแมน แมนเราไปกันเองเลย
เลือด อยู่นี่ร้านโรงเรียนค่ะ
แม่ดมแล้วแม่ห้ามทิ้งนะ
วันเสาร์นะคะบอสเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยค่ะ
ได้
น้องหอมมากินอันนี้ปะ
อันนี้คือดมแล้วดิดทั้งวันทั้งคืน
ดมแล้วมีแฮงค่ะ
ดมแล้วมีแหงเพราะยา ดมของเรามันฟินแหง
ถ้ารู้แล้วเราลืมอะไรถุงดำไหม
พี่แม็กขอน้ำกินหน่อย อย่าลืมแกะ อย่าลืมแกะปลา
พี่แม็กอย่าลืมแกะสลักให้พี่บอสด้วยนะแม่ว่า
บอลแกะ ไปแกะเพลงร้องกับพี่อาร์ต ไม่พี่ให้ร้องร้องช่วยกัน ตอนส่งกัน
แม่เสียงมึง
เพลงอะไรแม่
คือมึงนอดบองบอก
เพลงในละครนี่แหละ
รอ
ให้น้องบอลร้องเพลง
รออีกที รอบก่อนเขาดีนะเขาร้องเพลงอะไรนะไอ
เอา
เพลงเบติชีวิตอ่ะ พวกนี้ยังติดนี่อันนี้อยู่นะติดนี่ฮ่องกงอยู่นะ <laughs> ฮ่องกงยังไม่ได้ไปนะ
ไปด้วยหน่อย จะไปด้วยกับทีมบี ไปซื้อนี่ซื้อบัตรไปเองนี่
ไปไปฮ่องกง
นอนนะคู่บีเป็นรูเมทคู่บี
หนูจะไปฮ่องกงด้วย
แฟนกินหอดแฟนบอก
ถ้าผมไม่ได้ไปผมจะบ่เกียด
ฉันหมักธนูมันหมักมันนางเสียมันที่มันจะเดือนเดือนมิถุนาเนาะผมขอลาพักร้อน ฉันจำในกลุ่มมันเนาะพักร้อนเดี๋ยวมันจะสมัครบริน่าวะ ขอลาพักร้อนประทับใจหลาย แต่นางก็ทำงานนะออนไลน์
ไม่บอก
บิกกี้กินผัดเผ็ดกบไหม
ไม่ได้
อุ้ยทำน้ำหอมอันเนี้ยยาดมหอมจังเลยอ่ะ
ไม่อะไรอย่าง
ยังค่ะ
แม่ต้องดมนะ
จะได้มีสติ
มึงดมแล้วมึงต้องดมดีๆเพราะอย่าดมกูจะ อนาคตอย่าดมพันล้านจบ
โอเค Morning Fresh
แล้วเธอจะได้พูดว่าโอ้ยผมดมตั้งแต่มันยังไม่ขายไม่ได้นี่บางที
เออเลิศจริง
ผมดมตั้งแต่ยังไม่ขาย
เคยดมยัง
ๆเลิศจริงๆมีกลิ่นอายมิตรพุทธนิดนึง
แต่นางจะไม่เท่านะกินไม่เท่า
อืมแต่ว่าเลิศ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 
กินนางจะไม่เท่า จะเป็นแบบผู้เฒ่าแบบทางบ้านไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
ดีดี
ถ้าดมแล้วเธอจะหยุดดมมาได้
มีแห้งเนาะ
เห็นไหม
น้องบอลน่ารักจังเลยเก็บขยะด้วย
เห็นไหมคุณจูนดม อย่าดมถ้าเกิดจะดมแล้วดมไม่หยุดพี่น้อง
ดมแล้วดมอีกดมบ่
ของเธอใดไปเธอใดเธอใดไป
ยั่งครับผมบ่ทัน
เดี๋ยวมันอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศเอามาอีก
นู่นใดทั้งอยู่บุญ
เสียแล้วตัวนี้ เสียแล้วบอก
ไอ้
ได้ดม
บอยังอ่ะมาน้ำ
ไม่ต้องเก็บสิเขา
อันนี้จะกินหรอบอก
น้องบิ๊กถ้าช้างอพยพจริงๆพอที่พัก ไหมคะจากชาวสุรินทร์ อ๋อมีครับมาเลย ตอนนี้ผมมีที่พัก ตอนนี้ใครที่จะมาหาผมตอนนี้ยังไม่เต็มนะผมรับอยู่ ผมรับประชาชนที่มาอยู่หลายครอบครัวเลยตอนนี้กำลังมาจากจากสุรินทร์จากศรีสะเกษอะไรเงี้ย ผมมีบ้านสวนจากแม่หน่องโครงการเจริญผมมีตึกอาคารพาณิชย์ที่สามารถอยู่ได้มีห้องน้ำห้องอะไรแบบ อยู่ได้หมดเลยตึกสี่ชั้นผมมีแล้วก็ห้องบ้านอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าบ้านสวนมีต้นมะม่วงมี มีมีผลไม้มี
ไม่ได้ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
มะม่วงมีอะไรอย่างเงี้ยเก็บกินได้เลย
ไม่หิว
ซีแกมาไหนวะโรงเรียนเหรอ
นี่เหรอ
เลิศอุ้ยขายดีจังเลยเสื้อ
ก็เลี้ยงกันแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เสื้อรุ่นนี้มันขายดีนะมันย่านเร็ว
อุ้ยทำงานทำกับเร็วมาก
แม่จะบอกดีมันต้องมันต้องออกแบบใหม่มันดีกว่ามันงานเร็ว
มันมันมีรุ่นแบบที่ไม่ย้วยไม่อะไรอยู่ค่ะเขาทำให้เด็กติดข่าวรุ่นนั้นไม่ย้วย
เอาสีอื่นซะ
แม่เอาสีแม่มันยังชัดบ่มีพัน
ได้โอเค
เขาจะเอาเอาแบบมันเกาหลีเนาะ
ที่แต่ตอนนี้เขาตัวคือมันทาเรา เราต้องเอาสีขาวเท่านั้นเด็กจะได้ซื้อบ่อย
ไม้สีขาวสีขาวมันมันหมายถึงว่าผุดผ่องบริสุทธิ์
สนับสนุนค่าไฟ เออ ส่งส่งสลิปเข้าในบ้านโตเกียวเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวครูชินจัง
ลงมักสาวนาง
กินหลายๆ
มันเป็นตัวไหนอยู่ปลาปลาแกะ
ปลาแกะ
กับทั้งป่าทั้งแก่
แล้วมันจะเป็นคนปุยๆสีขาวๆแบบ
ป่ามีขน
เป็นเนาะแม่
เขาหมายถึงช้างค่ะบอสยังล่ะ ยังช้าง
รู้สึก
ที่ว่างๆแม่หน่องบอสโน้ตสามารถเอาช้างไปผูกได้ไหมอ๋อเขาเป็นคนเลี้ยงช้าง จริงๆแล้วน่ะที่หน้าเยอะมากโลด ที่หน้าแม่หน่องเป็นแปดพันไรอยู่นี่นะเอามาผูกโลดนี้อันนี้
ก็จะเดี๋ยวสั่ง
เอาละแมนเพราะว่าเขาจ่อสั่งมันนี่เอามาเดี๋ยวคุยแม่หน่องให้นาแม่หน่องเยอะมาก
อลังการมาก
แต่ว่า แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบแถวทุ่งนาอยู่ข้างนอกไง เอามาโลด
ผมอยู่
โทรหาพี่หนุ่มด้วย
ชินจังมาเอาเสื้อเร็ว จะจ่ายเงินสดใช่ไหม
ชิ้นต่างไปเบาไปเบาอยู่อัน
จ่าย
หมยกแม่
จ้า
บอกคือซื้อกับเสียงไหลผมงงมาก สวัสดีครับ
บอกมันเกิดว่ามันเป็นเสียงทองเป็นช่วงที่แบบว่า
ช่องดูไร
มันเป็นช่วงที่แบบว่าเด็กน้อยกำลังเป็นเบาฮอร์โมนกำลังแตกมันก็เลยเสียงมันแบบนี้
แตกอยู่บอกแตกเสมออยู่บอก
ซอนเล็ก ซอนเล็ก
ถ้าเมื่อกี้แตก
ซ้อนเลย
เพราะว่ากินทอดไข่เสมอไงกันตรงซีซอส
บอสขาชินจังไม่โอนแต่ว่าจะจ่ายเงินสด
จะจ่ายเป็นเงินสด
มา
ได้ครับ
ห้าร้อยบาท
เดี๋ยวไปเอาอันที่รถเข้าเดี๋ยวจะไปเอายามากินผม
ยาอย่างอีก
ยาแก้เจ็บ
หัวใจมันอักเสบบอ
น้องกะจีเบแต่ว่าเก็บอาการ โทรหาพี่หนุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิออกไปเบื้องหม่องอยู่หม่องเศร้า สิออกไปอยู่หม่องเศร้าอ่า พี่น้องมาจากทางอพยพมาอยู่แถวนี้ผมกำลังเอิญแม่พยาบาลอยู่ว่าปิ่นเนี่ย ถูกต้องแล้วปิ่นเมื่อกี้นะครับแบบรู้สึกว่าดี ตอนนี้เป็นอมิตรพุทธแม่ เป็นไปได้ก็พอไปข้างนอก เอฟ ซี ซื้อบัตรใครซื้อบัตรแล้วพิมพ์มาเลยนะครับใครรอในกลุ่มแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ดื่มกาแฟ กับอาหารรองท้องเบาๆ กินไหมนี่กี่เอ้ย บอสพี่จะส่งลิงก์ให้นะครับซื้อบัตรตอนนี้เลยตอนนี้คนในกลุ่มเท่าไหร่แล้ว พันเจ็ดยัง ติดตั้งฉากก่อนนะ รอบนี้มีแม่เป้ารัศมีด้วยนะ เตรียมให้พี่น้องที่จะอพยพมาดีมากๆค่ะคนไทยช่วยอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ได้รองรับเป็นหมื่นเป็นพันคนแต่ว่าอาจจะรับรองแค่ร้อยสองร้อยคนแต่ก็ยังถือว่าช่วยกันนะพี่น้องเนาะช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย คนละหน่อยคนละนิดพี่น้องเออ อาจจะแบบว่ารองรับแบบว่าเป็นแบบเต็มโดมใหญ่หรือว่าร่างกายง่าสางแต่ว่ากะรองรับบางส่วนที่ อพยพมาก่อนนะครับส่วน ส่วนเรื่องของหน่วยงานทางรัฐกะเป็นขั้นตอนของเพื่อนพี่น้องแต่ว่าของเฮาพ่อซอยอย่างไรเขาก็ซอยคืออย่างมือนี่กับไปถ่ายคลิปลงคืออย่างมือนี่ไทยนาตีเอาข่าวสารไป ให้คนที่เขาอพยพมาก่อนแล้วไปซื้อแล้วตัวนี้เขาเอาไปให้แล้วบ่รู้ว่าจังไหนผมก็โอนอันสร้างหน้าที่ไปซื้อของแล้ว ที่แม่หนองไปไลฟ์สด มีป่าเยอะ เดี๋ยวลองปรึกษาแกให้ว่าอย่างดอก ทีหน้าหลายอยู่ ขอบคุณเครื่องดื่มจากพี่อัดด้วยนะครับพี่อัชรา ฟินแลนด์ เบนทำไมเป็นอะไรเนี่ยอะไรสิ บอกเพื่อนนั่นแหละแบ่งเลย รักษาความสะอาดเด้อโตเกียวมิวสิกเอ้ย ไหลจบจะซื้อจ้าตอนนี้ดูคนหล่อใจดีก่อน
อาจารย์กินข่าวไป เราจะได้ซ้อมเพลง เอาผู้บ่าวฝ่ายไม่น่าบอก
ลองโทรหาพี่หนุ่มดูก่อนนะครับเรื่องช้างลองโทรหาพี่หนุ่มก่อนนะนายว่ามีต้นไม้ตรงไหนปลูกได้ไหมเพราะว่า จริงๆแล้ว น่าจะมีอยู่แต่ว่าลองโทรมาถามพี่หนุ่มก่อนก็ได้พี่หนุ่มแกจะประสานงานแทนบอสบิ๊กนะครับ แน่เมื่อนซะแหละ
บอสครับ
จ้า
สองร้อยนะครับ
แม่เท่าไหร่เสื้อเท่าไหร่เท่าไหร่
สองสอง
สองตัวห้าร้อยค่ะ
สองตัวสองร้อย ขอลดได้เต็มที่ ได้ปะ
บอกอะไรเขา
เข้าแล้วเหอะ
จะยินเบิดแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่สี่ไม่สี่ร้อย
<laughs> พี่สี่อะไรหรอ ป้าคุณโตเกียวโดยเฉพาะได้ตัวนี้
เดี๋ยวจะมีเสื้อคอลเลคชันโตเกียวขายแบบ ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เป๊ปซี่ค่ะ ขอสีดำนะ จะสั่ง
เนี่ย
ได้
แต่ ไม่ต้องสั่งหรอกพ่อบอสจะให้อีฟรีขอบคุณค่ะ
ตะเกียนดีดี
เอาอันนี้ไม่เป็นอันนี้แหมทำเองคือเป็นเสื้อ ดี ไอ วาย เอาไปทำเองแล้วทำมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวทำเสื้อให้
อันนี้อันนี้ใช้ดีไม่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 มันไม่ยืดเนาะมันไม่ยานเนาะ
อันตัวนี้แปดสิบบาทค่ะแล้วก็อันนี้ตัวละห้าบาท
เอาคือดีแท้ เสียบ่แปดที่บาทอ่ะ
เออเสื้อกันแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวละห้าบาท
เอาคือเสียดีแท้
ก็คืออะไร
ก็หัวนมมันจะเด้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กกี้ทำมาเซอร์ไพรส์บอสนะคะบอสทวงแล้วบิ๊กกี้ทำให้บอสบิ๊ก
เด้ง
ก็เลยเปลืองกว่า
พี วาย บี ค่ะ
ห้าสิบหกสิบไปซื้อกับข้าว
แม่รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ซื้อบัตรจองตั๋วในรอบนี้
แม่นครับ
จริงๆรอบนี้เราจะอาจจะเลื่อนแต่ว่าเราไม่เลื่อนเพราะว่า
ก็ในย่านเลื่อนอยู่
ทุกอย่างต้องดำเนินการต่อ เด็กๆโตเกียวจะได้ไม่หิวข้าวกัน ใช่ไหม
แม่นครับแล้วก็ รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนอกสำหรับที่นี่ก็ถือว่าเป็นพิธีการกุศลพี่น้อง หากค่าใช้จ่ายแล้วเขาก็จะนำไปช่วยเหลือไปสมทบพี่น้องที่ได้รับผลกระทบได้รับผลเดือดร้อนจากภัยคุกคามนะครับ
ดมดีเดียนี่บอกเลย
เดี๋ยวตรงนี้
เอามาอย่างหมดติดเลยโอ๊ย
เห็นบอกมันดมดีแม่
เอาคืนค่ะเสื้อติด
มันดมดีแม่ดมแล้วแม่จะแบบว่าไม่จะเสียว
เฮ้ยป๊อป
ป๊อปมาด ดมป๊อปมาดไหม
อะไรคือปอม
เคยดมใช่เหรอ
เคยอีหลีว่าเคยดมอีหลี
บอลร้องเพลงนั้นนะ เพลงอ่ะ เห็นสคริปต์เมื่อวานอ่ะที่ร้องอยู่เพลง
ชินจังก็เห็นสีแกะ
ได้บอสโสด
กันได้บอสเอาเหรอ
ใช่หรอ
เลิศเนาะ
ตอนหน่อยมันก็เลยเป็นไป
ขัดเอื่อยบอสโสดน้องบออนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่รีบมีสาวปันใดดอกเด้อ
แม่ผมฝากไปนี่เด้อผมฝากไปคนเอาไม่เสีย
คันฟ้าแฟนมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ว่าหลอกให้แบบเสียงหายด้วย
ไม่ได้ร้องเพลงอีกแล้วให้ฟังหน่อย ใจสดเลย
ได้เปิดใช่ไหม
เออลองให้ฟังหน่อย แม่แม่เข้ากลุ่มค่ะรอฟังไลฟ์เปิดเอาเชียวบอกแม่แม่เข้ากลุ่มรอฟังไลฟ์เปิดเพลงนี้ค่ะ คันอายบอโสดน้องบออนุญาตให้จีบ มากมาเพลงนี้มวน
ก็แบบว่ายังบรี ก็แบบว่ายังบรีบมีสาวปันใดดอกเด้อ
น่ารักจัง
ไอ้ดีกี่แค่รีเนี่ย เขียนบทดีดีพี่น้องตลกดีดีพี่น้องเอ้ย อันนี้เราเราตั้งฉากใช่ไหม
รอเอาอ่านบทอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือชาวเพลงแล้วก็ฉาก
น้องบอลเอาบทไปบอลอ่านหน่อยคร่าวๆหน่อยลูก
บอลบทบทบอสอยู่บนเวที
ไม่ค่อยเยอะเลยบอกว่าน้อยๆเอง
เยอะอยู่ เป็นตัวเมนไหม
หลายดีดีมิตรบทในห้องหลายๆ
พี่น้องทุกคนค่ะ เอฟ ซี พี่จะให้ฟังที่บอสไม่ได้พูดหรือพูดน้อยแต่ละไลฟ์นั่นคือคำสั่งของบอสนะคะไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะคะ บอสบอกว่าถ้าคือสมมติถ้าเกิดบอสมีงานเยอะมันบอส บอสไม่ต้องพูดเยอะเนาะบางทีก็รับบทเป็นคนไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้
บางทีบอสก็รับแขกอะไรเยอะไงก็แบบมีแขกรับเชิญแต่วันนี้ไม่มีแขก
ใช่ แต่ไลฟ์นี้เขาให้ถึงหกทุ่มนะ
แดนหญิงเริ่มเข้าวงวันไหนเอ่อวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเข้าวงแดนหญิงน้องนีเข้าสิบสองคน
น้องนี นอนใส่
นอนค่ายไง รถแม่เล็กแค่
ตึกนั่นเหรอ
เปลี่ยนเสื้อจากสีแดงเป็นสีขาวแล้วรู้สึกว่าตัวเองหล่อขึ้น พ่อแม่เนาะไปไปดูเด็กนะเสื้อโตเกียวนะ
โอ้ยเขียววสัน
คนเอาปี๊ดเป็นคู่ชิดจังพี่น้องเอ้ยบอกซีซัง
ไปว่าไปว่าวัดยวนอพยพ
ว่า
บอขืดเสียงไหลแบ๊ก
มันเป็นมันเป็นเสียงทองแบบไว้
วันนี้มันบักมอดกับ จังไรอย่างไรอ่านลงท่านท่านพอดีท่าน
ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเลย
มาลุงมา
ไปไลฟ์
ไปใส่ เอาปากกามาเขียนเสียบอลเดี๋ยวไม่เสีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคโอเค แม่ทำสกิลอะไรเปิดยัง ขอคือพวกกัน พวกพวก ตอนนี้เล่นน้ำไม่เลย
แล้วลบมาเหรอสแตมมาอยู่นะ
เออ ใช่ใช่อันนี้ไงเพราะอันนี้อยู่
อันนี้ไม่อยู่อันนี้มาพรุ่งนี้
เขาเจนนี่เราอยู่
สแตม
ถ้าแต่เราอยู่หรอ
สแตมลองได้สิ น้ำชายได้
โอ้นาจาอาสิตาก็ต้องเอาก็เป็นบทแบบนี้แบบนี้ก็เป็นก็เป็นสิ
เราจะพิมพ์ให้ใหม่อยู่มันหน้ามันเลื่อน
เออนั่นเบิ่งงาน
แน่เราพิมพ์ให้ใหม่อยู่
อันนี้เป็นเป็นชายหรือเป็นหญิง
เราก็เลยเป็นใช่เราก็ไปเต้นโต นี่ไง นี่ใคร
จันเจ้า หรือกล้อง วังเฉาก็มีหัวจีบมีคนอย่าง
เอากระเจียงหงก็ต้องไป
โอ
รวมไปเลยใส่คน้จีนบอ
อ๋อ
คนจีนแม่เจียงหงก็ต้องไปกับวังเชามาฮั่น
เมย์ปรสมีกับเลือดเด้อมือนี่เด้อ
เพราะเราจะเป่าคือไม่เป่าตองสาบใช่ไหมไม่ใช่ไปกีให้กูเลยไม่ได้แหงซื้อตลาดเพราะก็ได้เป็นคนปกติ ตอนนี้เป้าได้เป็นอะไรรู้ยัง
สูตร นี่
นี่
ได้แทนแบบนี้ลงเฟียด คนเบิ่งมาเป็นเป็นไง
นี่เลย
โอเคนะครับขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์ใหม่ตอนที่ว่าแสงสีเสียงเสร็จแล้วนะครับอีกสักครู่นะครับอย่าลืมสมัครกลุ่มปิดนะครับจุ๊บ